โอเคครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วย วันนี้ผมจะมาเล่น FRUIT GAME นะครับ เกมที่ไม่มีคนสามารถโค่นผมได้นะครับ เกมนี้นะครับ ผมเป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะครับ ผมมีสถิติที่ 9,971 นะครับ ซึ่งวันนี้นะครับ ผมจะมาโชว์ให้ทุกคนได้ดูนะครับว่า top โลกที่แท้จริงของเกมนี้เป็นยังไง และให้ทุกคนเล่นไปตามกันนะครับว่า ทุกคนจะได้เท่าผมหรือเปล่านะถ้าได้เท่าคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ถ้าได้เท่าผมถือว่าตึงมากเลยนะครับ เพื่อไม่ให้การเสียเวลาฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม แล้วไปดูกันได้เลยครับ Let's go
A few moments later.
FRUIT GAME นะครับ สาระเลยนะ อย่างแรกผมจะหย่อนแอปเปิล ฮึบ ฮึบ นี้ก็สตรอเบอรี่มา เรียบร้อย อันนี้ mix berry อันนี้เป็นองุ่น มานี่เลยองุ่น อันนี้แอปเปิลแอปเปิลแอปเปิล สวยองุ่นลงนี่ ปึ๊บ ทีนี้ก็องุ่นลงอีกลูกหนึ่งทีนี้ก็อันนี้ลงตรงนี้เลย องุ่นลงปึ๊บ กลายเป็น mix กันปึ๊บ พอ mix ปึ๊บ ก็ดันอันนี้มา ก็ชนปึ๊บ ชนอีกทีหนึ่งทีนี้ก็อันนี้ตกมาตรงนี้เลย ปึ๊บ เป็นอย่างที่คาด โอเค รอมันหยุดปึ๊บ ก็โยนสตรอเบอรี่ลงมา นี่ก็โยนเมลอนไอซ์โว้ย ก็โยนส้มๆลงมา ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาทำ mix berry จะหย่อนไว้ตรงนี้ก่อน ได้ละ เรียบร้อย แล้วก็เด้งขึ้นมา ทีนี้ก็ดีดปั๊บ ที่มันยังมีเหลือๆ ผมไปหย่อนไว้ โหยผิดแผนนิดนึง อะไร เล่นต่อได้ ชิวๆ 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 แอปเปิลหล่นลงมา เรียบร้อย ชิวๆ คิดไว้หมดแล้วคิดไว้หมดแล้ว คือคิดไว้หมดแล้ว อันนี้คือคิดไว้หมดแล้ว ปึ๊บ นี่คือลงมานี่ ลงมานี่ ปึ๊บ นี่ ปึ๊บ อันนี้ลงมานี่เลย อันนี้ลงมานี่ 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 ทีนี้ผสมกันปุ๊บ นี่ เป็นไง ระดับดีกรีแชมป์โลกอ่ะ นี่คือยังไม่มีใครได้เยอะเท่าผมเลยนะ 9,000 อ่ะ คือมีใครได้ถึง 9,000 หรือเปล่า ผมถามแค่นี้แหละ มีใครได้ถึง 9,000 หรือเปล่า หูยพลาดว่ะ แชมป์โลก 9,000 พลาด เฮ้ยนี่ลงมานี่ก่อน ปึ๊บ องุ่นปึ๊บ องุ่นลงนี่ หูยไม่ถึง นี่ไม่ต้องไปย้ำมัน ซ้ำต่อ เรียบร้อยได้แล้ว ติดแล้วติดบั๊กแล้ว ทีนี้เราก็เล่นสตรอเบอรี่ต่อเลย รอลูกส้ม ทีนี้รอลูกส้ม ได้ละลูกส้ม หูยไม่ติดวะ ลูกส้มมาละ แตกเรียบร้อย mix กัน อันนี้ก็ mix กัน ทีนี้ก็เอาแอปเปิลมานี่ เอาลูกส้มมานี่ ส้มมานี่ต่อ แอปเปิลมาต่อ โอ้ย นี่ก็เอาลูกเหลืองลงมาสตรอเบอรี่ก็ลงมาตาม ลูกส้มมา ได้ละ ติดละ ติดละ ทีนี้สตรอเบอรี่เอามาลงมานี่เลย มุมอับเลย ทีนี้ก็ เอาแอปเปิลลงมานี่ นี่ นี่ ทีนี้ก็จะได้อย่างนี้ ก็จะได้อย่างนี้ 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 นี่ เห็นไหม คือวางแผนไว้หมดแล้ว อ่ะ ทีนี้ก็เอาอันนี้ลงมานี่ ก็เหลืองๆมาเนี่ย โอ้โห ไม่ชนวะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราทำสตรอเบอรี่ก่อน อ่ะ องุ่นปุ๊บ เรียบร้อย เรียบร้อย อ่ะ รอ ทีนี้รอ อ่ะ ทีนี้มันเข้าที่เข้าทางแล้วใช่ปะ แล้วก็เล่นนี่แหละ ลูกนี้แหละ นี่ แอปเปิลก็ลงมาเนี่ย นี่เดี๋ยวมันก็เด้งออกไปเอง อันนี้ลงมาเล่นนี่เลย สตรอเบอรี่ อ่ะ มีกันละ ก็ดันออกไป นี่ เรียบร้อย ง่ายๆ ง่ายๆ ไฉไล อ่ะ เอ้า ไม่ติดวะ ไม่เป็นไร เล่นนี้ไปก่อน นี่ก็ยัดลงมา สวย ติด สวย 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 นี่แหละที่ผมต้องการ นี่แหละ ไปก็เอาองุ่นลงมา ปั๊บ ติด อ่ะ สตรอเบอรี่ลงมา อันนี้ลงมา ปั๊บ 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 นี่ไง เรียบร้อย พลิกเกมครับ ลูกส้มก็ลงมาเนี่ย องุ่นก็ลงมานู่น สตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่ไม่สู้เลยว่ะ นี่ต้องผสมละ นี่ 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 นี่ดันลงมา โห ไม่ลงด้วย เอาไงดีวะ นี่ผมว่าต้องสู้ละ แอปเปิล มานี่เลย มาด่วนเลย ทีนี้ก็ เอาอะไรดี เอาอันนี้แล้วกัน ดันมา ดันมา อุ้ย ไม่ดันมาวะ ไม่เป็นไร เราถูๆไถๆไปได้ สตรอเบอรี่มา เล่นไปตามน้ำก่อน ปั๊บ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  เคได้อยู่ ทีนี้ก็องุ่นมานี่เลย อันนี้มานี่เลย สตรอเบอรี่ก็ลงมา แอปเปิลก็ลงมา องุ่นลงมานี่ เฮ้ย เฮ้ย ตายแล้ว ปั๊บปั๊บ เคติดแล้ว
A few moments later.
ไม่เป็นไร เอาสตรอเบอรี่มาเล่นตรงนี้ ได้สตรอเบอรี่อีกลูก ได้องุ่นด้วย อ่ะ สวยงาม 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 นี่แหละ ไปต่อ ถูๆไถๆไปได้อยู่ โอ้ ว้าว เวรกรรมละ เริ่มประสบปัญหา โอ้โห คือผมได้ดาวแล้วนะเมื่อกี้ 1830 อันนี้คือผิดพลาดนะ ขอเทค2ลงมานี่ ลงมานี่ ลงมานี่ ลงมานี่เลย มาด่วนเลย อันนี้ก็ลงมาตรงนี้ แอปเปิลมาสตรอเบอรี่ก็ชนกันพอดีองุ่นก็ชนกัน กลายเป็นลูกเหลือง ลูกเหลืองก็ชนกัน ปั๊บ ได้ลูกส้มละ ปั๊มโคตรง่ายอะครับ ทีนี้ก็ ทำนี้ให้มันรวมกัน ให้สตรอเบอรี่มันรวมกันกลายเป็นองุ่น ทีนี้ก็ผักมาใส่กัน ง่ายๆ เรียบร้อย นี่ก็ทำไปเลย นี่ก็ทำไปอีก นี่ก็ได้ปุ๊บ เอ้า แทนที่ผมจะไป mix อันนั้นช่างมันนะ องุ่นก็ลงนี่ก่อน นี่ไงได้ละ ทีนี้อันนี้ก็ลงนี่ แอปเปิลติดไหม ได้อยู่ โอเค ตอนนี้ข้างล่างเต็มหมดแล้วนะ ต้องงี้ดิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เหมือนลูกมันอ้วนนะ นี่ไงได้แล้ว ได้แล้ว เริ่มชนกันแล้ว เริ่มชนกันแล้ว สตรอเบอรี่ มานี่เลย ผลไม้3รส องุ่นก็ไปสร้างถิ่นฐานที่อื่นเลย ลูกเหลืองมานี่
A few moments later.
นี่ก็ลงมานี่ อันนี้ก็ลงมานี่ อันนี้ก็เอามาผสมกัน ให้มันกลายเป็นสีแดง ปั๊บ เป็นไปตามที่คิดไว้หมดแล้ว คือมันเป็นไปตามที่คิดไว้ คือลูกมันก็ใส่ได้เยอะขนาดนี้ ปั๊บ คือใส่ได้เยอะจัดอะ คือเยอะจัดอะ เยอะจัด นี่ นี่ ก็เป็นไปตามแผนที่วางไว้ ปั๊บ ปั๊บ นี่ก็ลงมาเนี่ย นี่ก็ลงมาเนี่ย เฮ้ย สตรอเบอรี่ผิดคาดนิดหน่อย อะไร มันเบี้ยว มันมาเบี้ยวเองอะ วางลงไป วางลงไป ง่ายๆ ไม่ต้องคิดเยอะ พอจะแพ้แล้วตอนเนี้ย คือสถิติโลกอยู่ที่ 2,392 อันดับหนึ่งของประเทศไทย อันดับหนึ่งเลย นี่ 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 ได้อยู่ ใครว่าไม่ได้อะ ถูๆได้ถ่ายไปได้อยู่ เอ้า game over ได้ไงอะ ทีนี้ก็สถิติที่แท้จริงของผมนะครับ 2,392 นะครับ มีใครโค่นได้ก็คอมเมนต์มานะครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้า